ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 31 มกราคม 2569 ครับที่ต้องบอกเลยว่าชายแดนระอุเขมรจันไรครับตึงเครียดสูงเปิดจากอาวุธหนักอย่าง M79 เนี่ยพุ่งเข้าใส่ฐานที่มั่นบริเวณภูผาเหล็กจังหวัดศรีสะเกษซึ่งฝั่งไทยเราก็มีการตอบโต้กลับเช่นเดียวกันก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เขมรยังมีความยั่วยุก่อกวนไม่เลิกแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ทำเอาฮุนเซนกระอักเนี่ยก็กลายเป็นว่าเวียดนามลาวปิดด่านไม่รับสินค้าเกษตรของเขมรแล้วพร้อมกับเขมรครับมีการซุกนักรบต่างชาติเนี่ยจากแอฟริกาเข้ามาฝึกทหารเขมรเองโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เปิดโลกเหมือนกันนะครับกับเขมรที่พยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะมารุกรานดินแดนของฝั่งไทยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามาอีกแล้วป่วนอีกแล้วป่วนไม่เลิกกับเขมรครับละเมิดหยุดยิงอย่างต่อเนื่องซึ่งกรณีล่าสุดเนี่ยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2เองครับว่าเขมรมีการขยับมีการเดินเข้ามาบริเวณฐานที่มั่นฝั่งไทยเราครับซึ่งเราเนี่ยมีการตั้งกับดักก็คือติดชนวนพลุ flare นะครับซึ่งเป็นพลุส่องสว่างถ้าเกิดว่าเขมรเดินมาสะดุดปั๊บเนี่ยพลุนั้นก็จะพุ่งขึ้นฟ้าทันทีแล้วปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับเวลา 20:10 น.นั้นทหารเขมรครับก็มีการเข้ามาเดินสะดุดพลุ flare จริงๆซึ่งก็อยู่ใกล้กับฐานปฏิบัติการธมฉัตรโดยก็พุ่งขึ้นฟ้านะครับทำให้เกิดการส่องสว่างในจุดบริเวณนั้นแล้วก็มีการคาดการณ์กันออกมาว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเดินผ่านช่องทางเข้าหากำลังฝ่ายไทยเราอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องระวังไว้เลยนะครับผมเชื่อว่ามันจะมีการวางทุ่นระเบิดอย่างแน่นอนกับช่วงกลางดึกแล้วแค่นี้ยังไม่พอนะครับพอผ่าน2ทุ่มไปแล้วเนี่ยในเวลา 21:30 น.ครับหรือว่า 3 ทุ่มครึ่งกำลังพลแนวหน้าไทยเราครับก็ตรวจพบเสียงการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรหรือว่า M79 เนี่ยออกมาจากฝั่งกัมพูชาครับและกระสุนเนี่ยตกบริเวณทิศตะวันออกของฐานปฏิบัติการภูผาเหล็กในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ทางปีกซ้ายแล้วแค่นั้นยังไม่พอครับหลังจากที่เขมรยิง M79 มานะเจ้าหน้าที่ของไทยเราครับก็ตรวจพบการใช้แสงเลเซอร์ชี้เป้าส่องเข้ามายังฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยเราโดยรอบนี้กำลังพลไทยเราครับก็มีการยิงแจ้งเตือนจากปืนเล็กยาวส่งผลให้สถานการณ์เนี่ยก็สงบในเวลาต่อมาอันนี้ก็เป็นอัปเดตรายงานล่าสุดเลยนะครับที่ออกมาจากทางกองทัพภาคที่2เองแล้วกลายเป็นว่าเบื้องต้นนะครับเขมรก็ติดต่อมาแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาครับเดินผ่านแฟสะดุดของฝั่งไทยเราซึ่งก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการขาดวินัยของกำลังพลในพื้นที่ทำให้หลายต่อหลายอย่างเนี่ยมันชุลมุนกันแต่ผมไม่เชื่อกับเรื่องนี้นะครับคือ เอาละเดินสะดุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นแต่เขมรจะเข้ามาทำไมกับพื้นที่ฝั่งไทยเรานะครับซึ่งเป็นการเดินเข้าหาฝั่งไทยนะแล้วอีกเรื่องนึงการยิง M79 เนี่ยยิงมาทำไมครับถ้าเกิดว่าไม่มีการยั่วยุจริงๆซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เคยมีการระอุกันรอบนึงในเดือนธันวาคมครับก็เป็นการรบรอบที่2นะจุดเกิดเหตุจุดแรกเนี่ยก็เป็นฐานปฏิบัติการภูผาเหล็กและก็บริเวณพานหิน8ก้อนที่เคยเกิดเหตุการณ์ปะทะอย่างรุนแรงในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ทหารไทยเราตอนนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บ2นายแต่สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็ยังคงมีความตึงเครียดเหมือนเดิมคือหลังจากเสียงปืนสงบลงครับผู้บังคับบัญชาของฝั่งเขมรก็ได้มีการประสานงานมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีลักษณะการหันไม่มีการเตรียมการแล้วก็บอกว่าอีกแล้วนะครับเขมรเนี่ยเสียวินัยทำโดยพละการและก็ขยับกำลังกลางดึกนี่ก็เป็นการชี้แจงออกมาจากฝั่งเขมรเองคือหยุดยิงจริงนะแต่ว่ามี hybrid warfare เขมรก็มีการใช้สงครามลูกผสมครับรบนอกแบบก่อกวนยั่วยุเผาป่าปืนลั่นเช็คแนวขยับกลางดึกครั้งก่อนเนี่ยบอกว่าอุบัติเหตุกับการยิงลูกกระสุนปืนคอดีใส่ทหารไทยเราจนบาดเจ็บคราวนี้ยิง M79 กับเลเซอร์ใส่ไทยบอกว่าทหารเขมรเสียวินัยแบบนี้ก็มีด้วยไม่ใช่ว่าไทยเราไม่ตอบโต้นะครับเราก็ตอบโต้ด้วยปืนเล็กยาวเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่สมสัดส่วนนะเขมรยิง M79 มาเราตอบโต้ด้วยปืนเล็กยาวเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับเขมรก็ยังก่อกวนอยู่แบบนี้ไม่เลิกถ้าเกิดว่าเรายังไม่ตอบโต้เบ็ดขาดสักทีหนึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับเขมรมีการสั่งอพยพหลายต่อหลายพื้นที่นะทีแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยคงไม่มีอะไรเขมรคงจะปลุกปั่นและก็สร้างกระแสชาตินิยมแบบนี้แต่ไม่ใช่เลยมันวางแผนกันมานะครับคือถ้าเกิดเราตอบโต้แบบหนักหน่วงเนี่ยเขมรก็จะพร้อมเปิดรบเหมือนกันเพราะว่าได้มีการอพยพมวลชนของตัวเองเนี่ยออกไปตั้งแต่วันที่24 กุมภาพันธ์นะครับคือปล่อยข่าวไปนานมากเป็นสัปดาห์เลยแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการอพยพตลอดทั้งคืนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เขาพระวิหารครับเขมรก็มีการอพยพกันออกไปแล้วจนถึงเช้าวันนี้เนี่ยก็ยังหลั่งไหลออกกันไปไม่หยุดแบบต่อเนื่องด้วยก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังแบบเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะเขมรอาจจะมีการยั่วยุแบบนี้ไม่เลิกแต่ก็ยังมีหนึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมกันเลยก็คือการวางกับดักครับพลุแฟร์เดินสะดุดมันก็ทำให้เรารู้เลยว่าเขมรตั้งใจเดินมาเข้าหาไทยเราจริงๆครับก็จะทำให้เรารู้ว่าอาจจะมาวางทุ่นระเบิดก็ได้แล้วต่อไปเขมรก็น่าจะมีการระวังเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกับดักแบบนี้คงต้องรออัปเดตกันนะครับแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยเล่นกับเขมรเนี่ยมันไม่เลิกจริงๆนะขนาดว่ามันยับเยินขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามติดตามต่ออีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงกรณีกองทัพกัมพูชากันบ้างที่ล่าสุดเนี่ยอดีตรองเลขาสมช.ของไทยเราก็มีการออกมาแฉกัมพูชาครับว่ามีการจ้างนักรบรับจ้างจากแอฟริกาเนี่ยมาฝึกทหารเขมรเองเลยรวมไปถึงการขุดคูเลซิกแซกเนี่ยซึ่งเป็นการลอกเลียนแบบสงครามยูเครนพร้อมกับคาดการณ์ว่าการปะทะรอบที่3เนี่ยกับไทยอาจจะเร็วสุดใน6เดือนข้างหน้าก็ได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับก็มีการบอกว่าการรบรอบที่3เนี่ยฮุนเซนจำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่ารอบแรกฮุนเซนพูดเองว่าเสียดินแดนตอนนี้พูดว่าต้องทวงสมบัติชาติสมัยโบราณคืนมา เพื่อที่จะเปลี่ยนวิกฤตการบริหารผิดพลาดเนี่ยมาเป็นคลั่งชาติแทนเพื่อรักษาอำนาจ และก็จะมีการปลุกระดมครับมีจุดอ่อนตรงไหนฮุนเซนก็จะใช้จุดนี้เป็นพิเศษ มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมถ้าเกิดฮุนเซนใช้รูปแบบเดิมก็จะเป็นเหมือนเดิม ทางออกของกัมพูชาเลยครับก็คือมีการส่งอาวุธจากต่างประเทศเนี่ยทั้งตุรกีทั้งเบลารุส ซึ่งก็ยังมีการจ้างนักรบรับจ้างเนี่ยราว50 คนครับน่าจะเป็นชาวแอฟริกันที่ออกรบบ่อยๆเนี่ยมาฝึกให้กับทหารเขมรล็อตที่3นะครับนอกจากนั้นเนี่ยข่าวต่อมาก็คือกัมพูชาจะเกณฑ์ทหารราว 100,000 นายที่จะทำการฝึกรบตามแบบ และก็จะมีการปรับยุทธวิธีรอบนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับทหารที่ฝึกแบบพื้นฐานจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนกับฝั่งของเขมรนะที่เป็นขีดความสามารถทางทหารขั้นต่ำเทียบเคียงกับไทยเรา เรียกว่าเขมรก็เพิ่งประกาศการเกณฑ์ทหารใหม่อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่รบกันมาเนี่ยน่าจะประกาศเกณฑ์ทหารมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง ดังนั้นก็มีการคาดการณ์ออกมานะครับถ้าเกิดว่าเขมรอยากจะรบเต็มรูปแบบเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา 6 เดือนถึง 1 ปี เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกประจำหน่วยให้มากกว่านี้ จึงพร้อมบวกกับไทยเรา และสิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยก็คือการใช้โดรนนะครับเชื่อว่าเขมรเนี่ยจะมีการใช้โดรนที่คล่องมากกว่าเดิม แล้วก็วางแผนไปขั้นเป็นตอนมากกว่าเดิม แล้วเพิ่มเติมด้วยจรวดหลายลำกล้องจากจีนด้วยที่นำวิถีที่เราเนี่ยยึดได้เขมรก็ยังมีอีกเยอะมากนะครับก็จะไปฝึกซ้อมกันตรงนี้ โดยอดีตเลขาสมชเนี่ยก็ยังกล่าวอีกนะครับบอกว่าการรบรอบ3เนี่ยเกิดขึ้นแน่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาไม่เกิดปัญหาภายใน หรือว่าฮุนเซนเนี่ยเสียอำนาจ ซึ่งก็อาจจะเกิดในเดือนเมษายน หรือว่าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอย่างช้านะครับขึ้นอยู่กับการซื้ออาวุธ นี่ก็เป็นการคาดการณ์ที่เขมรอาจจะมีการรบกับไทยเราเนี่ยอีกไม่นานกับรอบที่3นี้ โดยเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยเขมรมันมาแน่ แล้วมันพร้อมที่จะรุกรานไทยเราอย่างต่อเนื่องด้วย ก็คงต้องเฝ้าระวังแบบเข้มข้นเป็นที่สุดอ่ะเดี๋ยวเรามาตามติดตามต่ออีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างครับที่ออกมาถลกหนังเขมรแบบยับเยินบอกว่ากัมพูชาเนี่ยแพร่วาทกรรมบิดเบือนไม่หยุดครับหวังที่จะทำลายภาพลักษณ์ของฝั่งไทยเราโดยเฉพาะข่าวปลอมครับที่เขมรเนี่ยสร้างวาทกรรมบิดเบือนเยอะมากๆให้กับนานาชาติได้ฟังกัน ก็คือเรื่องแรกปรากฏในสื่อกัมพูชาครับบอกว่าฝ่ายไทยเราครับปฏิเสธการลงตรวจของคณะ AOT นะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยไทยเราก็มีการประสานงานกับ AOT อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดเลยที่ผ่านมาก็มีการหารือกับคณะทำงานทั้งในด้านอุปกรณ์และก็วิธีการ ซึ่งจุดประสงค์หลักของเราเนี่ยก็คือการรักษาสันติภาพตามแนวเขตชายแดนและก็เรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยหยุดเผยแพร่ข่าวปลอมที่มันบิดเบือนและยั่วยุซึ่งบั่นทอนความพยายามในการหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีนี่ก็เป็นกระทรวงต่างประเทศนะครับที่ออกมาถลกหนังเขมรว่าบิดเบือนเก่งเหลือเกินและผมเชื่อว่าการที่เขมรครับยิง M79 มาเนี่ยมันจะเป็นการบิดเบือนและบอกว่าไทยเรายิงก่อนถ้าเกิดมาแนวนี้รบรอบ3มันเกิดแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดมาอีกรูปแบบหนึ่งคือการแก้ตัวบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการทำโดยพลการของด่านเขมรแบบนี้มันก็ จะยังมีสันติภาพกันต่อนะครับดูท่าทางมาลีเดี๋ยวมาลีแถลงมายังไงเนี่ยมันก็จะคาดเดากันได้เลยว่าจะมีการรบต่อหรือว่าไม่รบต่อส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับกลายเป็นกรณีแบบโด่งดังข้ามคืนเพราะล่าสุดเวียดนามเนี่ยเอาด้วยงดรับสินค้ามันสำปะหลังจากเขมรครับเรียกว่าจอดรอยาวหน้าด่านติดถึง10กิโลแล้วรอวันเน่านะครับส่งมาขายไทยก็ไม่ได้ส่งมาขายเวียดนามก็ไม่รับส่งไปลาวลาวก็ไม่เอาซึ่งคนเขมรหนึ่งกับลงคลิปออกมาเลยครับว่าทางการเวียดนามเนี่ยปิดรับสินค้าทางเกษตรทุกช่องทางบริเวณพื้นที่แนวชายแดนที่ทะลักเข้าไปยังประเทศเวียดนามแล้วเพราะว่ามันสำปะหลังก่อนหน้านี้เขมรเนี่ยส่งเข้ามาไทยเราถึง 50% นะครับคือครึ่งประเทศเนี่ยมาที่ฝั่งไทยเราแต่ไปไปมามาจะไปฝั่งเวียดนามเวียดนามก็ล้นตลาดไม่รับแล้วนะครับก็จอดรอวันเน่าติดยาว10กิโลแล้วมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกครับฮุนเซนถ้าเกิดยังไม่แบบนอบน้อมกับไทยเรามันก็จะเป็นการเศรษฐกิจพังเศรษฐกิจทรุดแบบนี้ย้ำอีกครั้งว่ามันสำปะหลังเป็นสินค้าเกษตรของกัมพูชาที่ส่งออกมากที่สุดนะครับแล้วส่งออกมาไทยเราถึง 50% ครึ่งประเทศแต่ว่าไทยเราเนี่ยปิดด่านก็เลยอยากจะไปเวียดนามอยากจะไปลาวแต่เขาเองก็ไม่รับเหมือนกันเรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องที่ปวดหัวกับฮุนเซนมากนะครับไมเกรนอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็คงต้องรอติดตามกันหลังจากนี้ครับว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของเศรษฐกิจการเปิดด่านและก็เรื่องของแนวหน้าที่ยังเกิดการยั่วยุอย่างต่อเนื่องให้กำลังใจพี่น้องอ่านไทยเราแล้วก็พี่น้องตามแนวชายแดนด้วยเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยยังคงอาจจะผวากันอยู่เพราะเขมรอยู่แบบนี้แหละครับยั่วยุกันไม่เลิกแล้วก็ไม่หยุดซักทีหนึ่งขนาดว่าเราเนี่ยยึดได้แบบเสร็จสรรพราบเป็นหน้ากลองแต่มันก็ยังเหลืออีกหลายพื้นที่นะที่เขมรยังอยู่ได้ยังรักษาฐานที่มั่นของเขาเอาไว้ได้ก็อย่างเช่นปราสาทเขาพระวิหารแนวรบคานม้าห้วยตามาเรียเนี่ยเขมรก็ยังอยู่ได้แต่ถ้าเกิดมีการรบรอบที่3ขึ้นมาเนี่ยผมว่าจบเฮอย่างแน่นอนแล้วเราก็ยืนยันแล้วครับว่าจะไม่ใช่เพียงแค่ตามแนวชายแดนนะแต่ว่าเราจะโจมตีลึกอาจจะไปถึงพนมเปญเลยก็ได้คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย